สบายดีทุกคน สำหรับมื้อนี้เองแม่นข้อยได้มายืนอยู่ที่ทางด้านหน้าของศูนย์การค้าภาคซันเนาะ จะนำพาทุกคนเข้าไปเที่ยวชมภายในภายด้านในของห้างภาคซันนำกัน ไปเบิ่งเนาะว่าภายด้านในมีความอ่าสวยงามส่ำใดและมีความหรูหราส่ำใดอ่าสมที่เพิ่นได้โฆษณาเอาไว้แท้หรือบ่ จะนำพาทุกคนหั้นเนาะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเด้อ จุดบริเวณที่ข้อยยืนอยู่นี่ก็จะเป็นทางด้านหน้าของห้างเนาะ นี่คือที่เราเห็นนำกันก็คือเป็นห้างที่มีความใหญ่ใหญ่กว่าห้างอื่นๆที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ในเวในเวลานี้เนาะ มีความอ่าสวยงามเนาะ เออมีความทันสมัยหั้นแหละเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วก็มีความทันสมัยในสไตล์แบบโมเดิร์นในยุคนี้กันเลยทีเดียวเนาะ อ่า ศูนย์การค้าภาคซันนี่ก็แม่นตั้งอยู่ถนนคูเวียงเด้อทุกคนอยู่ตรงกันข้ามกันกับอ่าห้างที่เพิ่นขายประเภทอาหารอ่าสัตว์เลี้ยงต่างๆหั้นเนาะอยู่ตรงกันข้ามกันเลย แล้วก็อยู่ติดกันกับศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์คือกันเนาะอ่าคือที่ทุกคนเห็นอยู่ฝั่งฝั่งกำด้านนั้นก็จะเป็นศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ ฝั่งกำด้านนี้ก็เป็นศูนย์การค้าภาคซันนั่นเองเนาะ บอนที่ข้อยย่างอยู่นี่ก็จะเป็นลานทางด้านหน้าทางของห้างเพิ่นเนาะ บรรยากาศก็จะเป็นช่วงตอนเช้าเนาะ เป็นเวลาอยู่ที่เก้าโมงปลายๆเนาะ ที่ข้อยมาอัดคลิปตอนนี้ ระยะนี้ก็เป็นระยะที่มีการระบาดของพยาธิโควิดเนาะ ถึงว่าอยู่ลาวเราเดี๋ยวนี้ก็บ่มีตัวเลขเพิ่มขึ้น แต่ว่าเพิ่นก็ได้มีการเข้มงวดในการกวดคนเข้าออกในห้างเพิ่นนี่แบบว่าเข้มงวดอีหลีเนาะ แต่ละจุดแม่นเพิ่นได้มีเจ้าหน้าที่อ่ารักษาความสงบ คืออย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะที่ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่จะกว้างใหญ่เลย ทางด้านนั้นก็คือข้อยว่าเนาะ เป็นบ่อนที่อ่าเป็นห้างขายอาหารของสัตว์เลี้ยงนี่ ติดกับถนนคูเวียงเลยนี่เนาะ นี่ทางกำนี่ก็เป็นศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ แต่ข้อยจะเข้าทางด้านประตู เอ หนึ่ง เนาะ เป็นประตูทำอิฐเลย โอเค เดี๋ยวเราย่างเข้าไปชมภาพบรรยากาศภายด้านในอันของศูนย์การค้าภาคซันนี่นำกันเลยเนาะทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปเนาะเพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่คอยวัดอุณหภูมิร่างกายของเราอ่าอยู่ทางประตูเข้า เมื่อย่างเข้ามาฮอดภายด้านในแล้วก็ได้กลิ่นอายของอันความใหม่อ่าในห้างของเพิ่นอยู่เนาะ บรรยากาศภายด้านในเพิ่นก็ตกแต่งที่เป็นโทนสีครีมเนาะอ่าผสมผสานกับที่เป็นลวดลายเส้นของเทิงเพดาน กับดอกไฟเนาะที่ส่องเข้ามา มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของห้างเพิ่นเลย ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เปิดให้บริการเพียงแต่ชั้นหนึ่งเนาะกับชั้นใต้ดินเท่านั้นเองเนาะ แล้วก็ห้างค้าก็ยังบ่ทันได้ได้หลายเทื่อเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เปิดมาได้บ่พอเท่าใดเดือนเองเนาะ
ศูนย์ขาย Apple
ก็มีแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อันนั้นเป็น Apple
ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้าก็ยังเนาะ ยังบ่ทันมีเทื่อ ก็ยังอยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่เนาะ ก็เปิดให้บริการก็มีแต่ชั้นหนึ่งกับชั้นใต้ดิน เดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนไปอั่น อ่า ย่างไปเบิ่งเนาะภายอั่นในชั้นหนึ่งแล้วก็ไปเบิ่งทางด้านหลังของอั่นศูนย์การค้านี้นำกันเนาะ เพราะว่า
ศูนย์ขาย Apple
ได้ยินว่าเพิ่นอ่ามีการจัดงานกันอยู่ทางด้านหลังพู้นเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งทางด้านหลังกันก่อนเนาะ แล้วก็จึงกลับ อ่า เข้ามาไปเบิ่งอั่นอยู่ชั้นใต้ดินนำกันเนาะว่าชั้นใต้ดินหั้นเพิ่นขายสินค้าประเภทใดนำกัน เดี๋ยวออกไปเบิ่งภายด้านนอกนำกันก่อนเนาะ บรรยากาศเนาะก็บ่ค่อยเห็นผู้คนจะมักมาย่างห้างปานใดเนาะ เพราะว่าส่วนหลายก็มาในช่วงเย็นๆหน่อยๆหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นช่วงสวยๆพู้นแหละ โมงที่ข้อยมานี่ก็จะเป็นในช่วงสิบโมงเนาะข้อยมานี่ก็ได้ แต่ก็มีอยู่แต่แฮ่งบ่มีหลายเนาะ เพราะว่ามันก็มีหลายห้างแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้อยู่เวียงจันทน์ก็ได้ ผู้คนก็เลือกที่จะไป นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศอ่างานของเพิ่นที่จัดขึ้นอยู่ทางด้านหลังของห้าง Parkson นี่เนาะ งานนี้ก็มีชื่อว่างานตลาดนัดโลกมือสองเนาะ จะเพิ่นจะคอนเซปต์ของเพิ่นก็คือจะนำเอาอันสินค้ามือสองมาวางแสดงมาวางจำหน่ายเนาะ นอกจากนั้นก็เป็นประเภทอาหาร อ่า เป็นบูธถ่ายรูป บูธเล่นเกม อ่า บูธเบิ่งดวงต่างๆ รวมๆแล้วก็ซาวปลายกว่าร้านเกือบเข้าสามสิบร้านพู้นแหละ งานนี้เพิ่นก็เริ่มจัดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าแล้วเนาะ ที่ที่ยี่สิบห้าหาอ่ายี่สิบแปดกุมภาปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ งานเพิ่นจัดขึ้นก็อยู่สามมื้อ เริ่มตั้งแต่สิบสองโมงเป็นต้นไปฮอดเที่ยงคืนเนาะ ผู้ใดที่จะมาก็สามารถมาได้
น่าจะมีการจัดงาน
นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมเนาะของทางด้านหลังเนาะ ในช่วงนี้เพิ่นก็มีการจัดงานแบบนี้ ຂ້ອຍມາຖືກຊ່วงที่ อั่น เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดร้านเทื่อเนาะ ยัง ยัง อ่า ยังเช้าอยู่เนาะ ก็น่าจะประมาณคือข้อยว่าหั้นแหละเนาะ อ่า บ่ายๆไปหน่อยหนึ่งเนาะ สิบสองโมงไปพู้นแล้วจะมีการเปิดร้านกัน ทางด้านหลังก็กว้างพอสมควรเลยเนาะลานทางด้านหลังก็ได้
กิน
คอนเซปต์การออกแบบ อั่น บูธจัดงานของเพิ่นก็ดีพอสมควรเนาะ เป็น อั่น สไตล์อีกแบบหนึ่ง โดนๆเนาะ ก็เดือน เดือนละครั้งเนาะ ที่เห็นเพิ่นจัดงานประเภทนี้ มี มีเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ ร้านสามสาว ร้านเดอะซาฟ อืม คักๆเนาะ ตอนแลงก็สิได้ออกมาก่อน นี่จะเป็นภาพบรรยากาศภายด้านหลังของห้างเนาะ นี่ก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะ ลักษณะเป็นโค้งเนาะ อ่า มีขั้นไดแต่ละชั้นเพิ่นก็ปลูกดอกไม้ใส่ขั้นไดแบบนี้ รูปแบบอันของตึกอาคารเนาะ โดดเด่นหลาย มีเอกลักษณ์ของเพิ่นหลาย ยอมรับฝีมืออันการออกแบบของสถาปนิกเพิ่นนี่สุดยอดหลายเนาะ เก่งหลาย เก่งหลาย ส่วนทางด้านหลังนี่ก็จะเป็น คิดว่าจะเป็นบ้านฝายบ่ ทางด้านหลังของห้างปากซันนี่ ถือว่าเป็นห้างหนึ่งเนาะที่มีความแปลกใหม่แล้วก็ทันสมัยอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ในเวลานี้แหละ แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายห้างอยู่ หลายศูนย์การค้าอยู่เนาะที่กำลังจะกำลังสร้างแล้วก็กำลังที่จะสำเร็จแล้วหั่นล่ะเนาะ เออ ก็มีหลายบ่อนอยู่เนาะ ในนครหลวงเวียงจันทน์เฮานี่แหละ ก็เป็นศูนย์รวมอีกบ่อนหนึ่งคือกัน นี่ก็การออกแบบของอันงานของเพิ่นนี่ก็มีความสวยงามอีหลีเนาะ งานอันตลาดนัดอันมือสองนี่ก็ได้ คิดว่าตอนแลงๆเนาะ ค่าแลงๆนี่หลังจากที่เพิ่นได้เปิดบูธเปิดร้านแล้ว ก็จะมีผู้คนนี่จะมาเที่ยวชมนี่หลาย ภายในงานก็จะคนหลายพอสมควรเนาะ
รถ เอ็ม จี เป็นรถไฟฟ้าเนาะ อ่า
ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ เป็นสิ่งอ่าใหม่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะในห้างตัวนี้
อ๋อ งานเริ่มแต่ที่ยี่สิบห้ามาแล้ว
เดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนย่างกลับเข้าไปทางด้านในอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพื่อจะพาทุกคนไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ชั้นใต้ดินนำกันว่า ภายในชั้นใต้ดิน มีอีหยังแน่เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งชั้นใต้ดินนำกัน ถือว่าเนาะถือว่าห้างตัวนี้ก็เป็นห้างที่หากะเฮ็ดแล้วเนาะแปลกมันก็ยังเป็นสิ่งที่แปลกใหม่อยู่เนาะก็บ่ค่อยเห็นจะมีผู้คนมักมาเดินห้างปานใดเนาะเพราะว่ามันมีหลายเด้มันมีหลายห้างเด้อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้ทุกคนก็เลือกที่จะไปบ่อนที่ตัวเองมักแล้วก็สะดวกกับตัวเองหลายกว่านั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ภาคซันนี่ก็ยังมีอันห้านค้าก็ยังน้อยอยู่ซะนะก็บ่คือกับห้างตัวอันก่อนที่เพิ่นเปิดมาโดนแล้วก็มีหลายอันห้านค้าซะนะก็เลยเฮ็ดให้ว่า
ยังบ่ทันมีหยังหลาย
ผู้คนที่จะมาเดินห้างนี่ก็น้อยแน่และอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนลาวส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยจะมักมาเดินห้างเนาะจะมักไปย่างตลาดนัดแบบชิลๆหลายกว่าที่จะมาย่างห้างกันนี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะชั้นสองชั้นสามเพิ่นก็ยังบ่ได้เปิดให้ขึ้นไปบ่ได้เปิดให้บริการเทื่อเนาะด้านนี้ก็เบิดเท่านี้แหล้วเนาะห้านขายอันเครื่องก็ได้ มีน้อยๆห้านหนึ่งมีน้อยๆห้านเองเนาะบ่ยังบ่หลายเทื่อตามที่ข้อยสังเกตเห็นก็คงจะใช้เวลาหลายเดือนหลายปีเติบเนาะทั่วจะมีหลายๆห้านที่จะมาลงอยู่ในศูนย์การค้าแห่งนี้ คิดว่าหากว่ามีหลายๆห้านแล้วก็คิดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเออหรือว่านักช้อปปิ้งนักซื้อนี่ก็คิดว่าน่าจะมาเพิ่มขึ้นมาหลายขึ้นกว่านี้อีกเนาะ หากว่าท่านใดเนาะที่จะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เนาะอยู่ภายในศูนย์การค้า Parkson ก็สามารถมาได้เด้อ ศูนย์การค้าของเพิ่นก็ตั้งอยู่ถนนคูเวียงเนาะ ตรงกันข้ามกับศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นั่นเองเนาะ หากว่าผู้ใดมาแต่
อืม
อ่าทางตลาดเช้าเนาะก็จะอยู่ทางก้ำซ้ายมือเนาะจะเห็นเลยเป็นอ่าตึกใหญ่ๆยาวๆเลยเนาะ ลองมาเนาะลองให้ท่านมาสัมผัสด้วยตัวของท่านเองเนาะก็จะรู้ว่ามีภาพบรรยากาศเป็นแนวใด เดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนลงไปอ่าย่างชมภาพบรรยากาศของอ่าศูนย์การค้าแห่งนี้อยู่ชั้นใต้ดินนำกันเนาะว่าภายในชั้นใต้ดินเพิ่นขายอิหยังแหน่แล้วก็มีอิหยังแหน่ในชั้นใต้ดินนี้เนาะ อืมลงมาฮอดก็เจอเลยเนาะ เป็นร้านขายโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งเนาะเป็นแบรนด์สีเขียว ถือว่าแบรนด์นี้ก็มีอ่าได้รับความนิยมคือกันเนาะอยู่ในลาวก็หลายคนหลายคนใช้อยู่เนาะอ๋อชั้นใต้ดินนี่จะเป็นทางศูนย์อาหารของเพิ่น ศูนย์อาหารจะอยู่ชั้นใต้ดินนี่เอง โอ้มีหลากหลายร้านเนาะสวยงามสวยงามนะชั้นใต้ดินนี่ก็ได้ชั้นใต้ดินนี่ก็มีความสวยงามบ่แพ้กันกับอยู่ชั้นหนึ่งนะคือกันเนาะทุกคนโอ้มีฮอดอันเป็นอันร้านขายรถเนาะโชว์รถนำเอารถมาโชว์ฮอดชั้นใต้ดินได้อีกยอมรับนะว่าข้อยเองก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเนาะบ้านของข้อยก็อยู่พู้นเนาะอยู่นอกตัวเมืองพู้นแหละแต่ว่าข้อยก็มาเฮ็ดเวียกอยู่ในตัวเมืองเนาะเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เป็นประจำอยู่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ข้อยได้มาศูนย์การค้า Parkson นี่เนาะเป็นครั้งแรกอีหลีเนาะก็เลยพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันนี่แหละเนาะหากว่ามีข้อมูลอันใดที่ข้อยเว้าไปแล้วมันบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยนำทุกคนเนาะยอมรับเลยว่าชั้นใต้ดินนี่มีความสวยงามบ่แพ้กันกับชั้นอันชั้นหนึ่งเนาะรู้สึกว่าชั้นใต้ดินนี่จะมีอันร้านขายเครื่องนี่จะหลายกว่าอยู่ชั้นหนึ่งเนาะนี่หนีบ่พ้นอีกแล้วเนาะมินิโซมินิโซนี่ไปทุกบ่อนอีหลีเนาะไปแจใดก็เจอมินิโซโดยเฉพาะจะเป็นทางศูนย์การค้าทางห้างนี่แหละเพิ่นจะไปทุกห้างเลยอยู่ในอันนครหลวงเวียงจันทน์นี่สิแล้วนี่เราไปอันอยู่ตลาดเช้าก็เจอมินิโซเนาะไปอีกบ่อนหนึ่งก็เจอมินิโซอีกถือว่าการตลาดเพิ่นดีเนาะเพิ่นไปทุกบ่อนเลยแต่ว่าสินค้าของเพิ่นนี่ถือว่าสินค้าดีได้มินิโซข้อยก็ใช้อยู่เนาะเป็นสายสากโทรศัพท์แล้วก็เป็นอันอ่าเขต ทางด้านนี้ก็จะขาย อ่า เครื่องลิ้นเนาะ สินค้าภายในห้างของเพิ่นนี่ก็ราคานี่น่าจะพอ พอตัวเนาะ ราคาของเพิ่นนี่ก็ได้ ก็สมแล้วเนาะ สมที่เป็นสินค้าอยู่ในห้างแล้ว สินค้าดีย่อมมีราคาแพงอยู่แล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องลิ้นสำหรับเด็กน้อย ด้านนี้ สีสันสวยงาม ภายในชั้นใต้ดินนี่มีเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตคือกันเด้อ แต่ว่าข้อยบ่สามารถเข้าไปถ่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ เพิ่น อ่า เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปแล้วก็บ่ให้อัดคลิปเนาะ นี่ก็จะเป็นร้านขายสินค้าโน้ตบุ๊กยี่ห้อ Lenovo เนาะ ยี่ห้อดังแบรนด์ดังเลย ได้รับความนิยมในลาวนี่ถือว่าเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดตามกับตลาดอยู่ลาวนี่ถือว่าได้รับความนิยมพอสมควรได้ ยี่ห้อ Lenovo นี่ อ่า ภาพบรรยากาศอยู่ชั้นใต้ดินนี่ก็ถือว่าเบิดเท่านี้แล้วเนาะ ย่างทั่วแล้ว เดี๋ยวก็สิกลับขึ้นไปชั้นเทิงคือเก่าเนาะ ก็สิเบิดแล้วนะทุกคนเนาะ ก็พาทุกคนย่างทัวร์ย่างหรือว่าย่างชมภาพบรรยากาศของศูนย์การค้า Parkson นี่ถือว่าเกือบว่าทั่วถึงแล้วเนาะ ยังเหลือแต่โซนที่เพิ่นบ่ได้อั่นเปิดให้บริการเทื่อเท่านั้นเองเนาะที่เราบ่ได้ไป ขอขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมในคลิปวิดีโอช่อง Khiew Baolao เป็นจั่งใดก็หากว่ามีข้อมูลตัวใดเนาะที่ผิดพลาดบ่ครบบ่ถ้วนก็ขอโทษขออภัยทุกคนเนาะ ขอขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชม เป็นไปได้ก็เป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อโดยการกดหัวใจให้แหน่ แล้วก็กดติดตามของข้อยเอา อ่า ช่องของข้อยแหน่เนาะ จะนำพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศแล้วก็สถานที่ต่างๆภายในนครหลวงเวียงจันทน์แบบนี้เป็นประจำประจำเนาะ คลิปของข้อยแม่นจะปล่อยทุกๆมื้อเนาะ เป็น อ่า โมงละแม่น สิบเก้าโมงศูนย์ศูนย์เนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบใจหลายๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าว่าข้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งสถานที่ใดก็ติดตามเอาไว้เนาะ ขอบใจเด้อ